รู้หรือไม่คะรถแบบไหนที่ไฟแนนซ์ไม่รับจัด ประเภทที่1นะคะก็คือรถยนต์ที่มีอายุการใช้งานเกิน 10 ปีค่ะ เพราะว่าเสี่ยงที่การจะผุพังหรือว่าซ่อมแซมเยอะนะคะ แต่ว่าก็แล้วแต่ไฟแนนซ์เหมือนกันค่ะว่าจะรับอยู่ที่ 10 ปี 12 ปีหรือ 15 ปีต้องเช็คอีกทีหนึ่งค่ะ ประเภทที่2นะคะก็คือจะเกี่ยวกับเล่มทะเบียนค่ะ เล่มทะเบียนไม่ว่าจะเป็นเล่มหายเล่มชำรุดเล่มเต็มก็จะไม่รับเด็ดขาดเลยค่ะ เพราะว่าเล่มทะเบียนก็คือหลักประกัน ถ้าไม่มีหรือข้อมูลไม่ตรงจบข่าวค่ะ ประเภทที่3นะคะก็คือรถเคยเกิดอุบัติเหตุหนัก ชนหนักจมน้ำอุบัติเหตุ หรือว่าจะเป็นฝากระโปรงคดเบี้ยวอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะคะ คือไฟแนนซ์จะไม่รับจัดเลยต่อให้ภายนอกนี้เนียนกริบเลย แต่ภายในมีประวัติก็ไม่เอาค่ะ เบรกทันที ค่ะต่อมานะคะรถประเภทที่ 4 ค่ะ ก็คือรถดัดแปลงแต่งท่อซิ่ง คือรถแต่งแบบแซดนี่คือไม่เอาเลยค่ะ แต่งห้องเครื่องเปลี่ยนท่อเปลี่ยนดิฟฟี่อะไรมาก็แล้วแต่นะคะไฟแนนซ์จะไม่รับจัดเลยค่ะ ไม่ขอรับเลยเสี่ยงมากๆ ประเภทที่ 5 นะคะก็คือรถสวมซากอุบัติเหตุค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถปีใหม่ขนาดไหน แต่ว่าถ้าราคาถูกเกินจริงนี่ต้องคิดแล้วนะคะ ว่าสวมซากหรือเปล่า ไฟแนนซ์ก็เลยจะขอผ่านต่อมานะคะ ประเภทที่ 6 ค่ะ ก็คือรถรับจ้างค่ะ เป็นแท็กซี่มาก่อนต่อให้เปลี่ยนเป็นรถบัสแล้วก็ตามนะคะ ก็คือไฟแนนซ์ก็จะไม่รับเลย ถ้าจะซื้อเช็คดูดีนะคะ ในเล่มทะเบียนจะมีบอกอยู่ค่ะ ประเภทสุดท้ายนะคะ ประเภทที่ 7 ค่ะ ก็คือเรื่องของภาษีรถยนต์ค่ะ ขาดต่อเกิน 3 ปีนะคะทำให้ทะเบียนขาด และเมื่อทะเบียนขาดนะคะไฟแนนซ์จะไม่รับจัดเลยค่ะผ่านค่ะจำไว้นะคะรถดีเอกสารครบภาษีไม่ขาดประวัติเคลียร์เท่ากับผ่านง่ายๆจ้า ถ้าก่อนซื้อนะคะ ให้ผู้เชี่ยวชาญช่วยดูหรือโทรเช็คกับไฟแนนซ์ก่อนก็ได้ค่ะ กดติดตามเราไว้นะคะ เดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับดีๆในการจัดไฟแนนซ์ให้ผ่านแบบชิวๆค่ะ